อืม เฮ้ย <laughs> โอ้ หล่อเลยได้ไปแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้ก็พานานะมาเที่ยวที่อ่าวบ่อทองหลางอีกแล้วครับ วันนี้มาหาหมึกครับ แต่ก็อาจจะมีโอกาสที่เดี๋ยวช่วง โพเพหน่อยอาจจะลอง cast ปลาสากดู ชายฝั่งนี่ยังไม่ค่อยได้ยินข่าวเหมือนกันครับปลาสากส่วนใหญ่จะเป็น ออกเรือไปหน่อยนึง แต่ก็ออกออกไม่ไกลหรอกออกไปประมาณ หัวสะพาน <laughs> เห็นนะนะได้กันอยู่ ได้เยอะด้วย แต่ว่าตีจากชายฝั่งนี่เห็นยังเงียบๆอยู่ครับ วันนี้ก็เลย เน้น หมึกซะมากกว่า ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ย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 อะไรวะ <laughs> มันมาเบายังวะ นับหนึ่งครับนับหนึ่ง เอาเอาให้ให้รอดแห้วไว้ก่อน นี่แหละกำลังกรอบ ลมยังแรง ช่วงนี้ที่บางสะพานก็ คลื่นลมเบาลงครับ แต่ก็ยัง ยังพอมีอยู่ ช่วงนี้ก็เริ่มออกหมายได้แล้ว เอาเอา ตามมาจับถึงนี่เลย <laughs> เป็นแก๊งเดียวกันนี่ว่าไซส์เดียวกันเลย ปล่อยเฮ้ย สองแล้วนะ ไซส์นี้ต้องมีห้าครับถึงจะได้กับข้าว <laughs> ไม่งั้นตกเป็นอาหารแมวแน่ เอา อะไรวะกินหน้าบ้าน สามแล้วนะ เฮ้ยอืม นี่ เอาวะ เน้นเราเน้นหลายๆตัวหน่อยแล้วกัน หมึกมาเรื่อยๆครับจับนานๆตัวนานๆตัวก็ พอได้สนุกครับ ได้กับข้าวด้วย ไซส์นี้ดีแล้วครับ <laughs> ไซส์ใหญ่มันเหนียว ไซส์นี้กำลังกรอบ อืม เอาเอา เอา มาเรื่อยๆครับ วันนี้ไม่อดแล้วครับข้าวเย็น <laughs> เฮ้ยแต่มันมามันหดลงทุกทีก็หมึกอะ <laughs> ห้าแล้วโอ้โหได้กับข้าวแล้วครับวันนี้ ห้านี่ห้าตัวนี่ยังไม่สองขีดเลยนี่ <laughs> เฮ้ยเงียบไปพักใหญ่แล้วเว้ยหมึก เดี๋ยวหมดนะ <laughs> ยังไม่พอกินเลย หมึกบางทีมันก็มาเงี้ยครับ มาเป็นชุด แล้วก็เงียบไปพักใหญ่ๆอาจจะมาอีก <laughs> หรือ หรืออาจจะเงียบไปเลยก็มันก็เคยเกิดทั้งสองเหตุการณ์มันก็เป็นไปได้ เฮ้ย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 มีแยบเว้ยมีแยบ <laughs> น่าจะเป็นหมึกเล็กครับมีแยบ นี่ขนาดใช้เหยื่อ หนึ่งจุดแปด แล้วนะ ยังแค่แยบก็ ไอ้ไซส์นั้นก็ปล่อยมันไปก่อน แต่ถ้ามันอยากมาเราก็ไม่ห้ามนะ <laughs> ช่วงนี้ต้องเก็บเล็กผสมน้อย เก็บเล็กผสมน้อยอยากมาเราก็ไม่ห้าม ได้หมึกต้มหวานครับไซส์นี้ ก็เย็นแล้วครับยังไม่ได้เพิ่มเลยตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับ ยังเท่าเดิม <laughs> ประมาณหกตัว พอได้กะเพราหนึ่งจานครับ ส่วนปลาสากเมื่อกี้ลองแคสดูแล้วก็ เงียบกริบ <laughs> ผมเป็นโอกาสหน้าครับวันนี้ คงต้องไปก่อนละ ยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ